แล้ววันนี้เราจะมาเป็นดีเจกันในเกม Late Night ดี เจ กันนะครับนะ ก็ดูจากภาพด้านหลังแล้วก็ โอ้โหดีเจแล้วน่าจะได้ตังค์ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ไปเล่นกันเลยดีกว่า let's go โอ้โหมีให้เลือกระดับด้วย เฮ้ย ไม่ใช่ว่าเราแค่มาเป็นดีเจอย่างเดียวเหรออ๋อ มันมันบอก coming soon อยู่ hard เนี่ย coming soon อยู่ ยังไง ถ้ามีให้เลือก hard กูก็เลือก normal อยู่ดีอะพอไวขนาดนั้นนะ ผมเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่เออเป็น host ทำงานเป็น host อยู่ที่สถาสถานีวิทยุสถานีหนึ่งนะ แล้วก็ผมเนี่ยเพิ่งย้ายไปไปอีกเมืองนึงนะ แล้วก็กำลังมองหางานใหม่นะ โอ้ broadcast โอ้ broadcast ฝึกมันมีบางอย่างที่แบบว่า ผิดปกติเหรอแต่วันหนึ่งเนี่ยฉันเนี่ยก็ได้เข้าร่วมที่สถาสถานีหนึ่งอะนะ One Station นี้ One นี้น่าจะเป็นชื่อมันนะ ทีมงานเนี่ยก็ดีมากเลยนะ เราเนี่ยกำลังไปในทางที่ดีเลย งานเรากำลังไปได้ดีอะไรประมาณนั้นนะและหลังจากนั้นเนี่ยบอสเนี่ยก็ถามว่าถามฉันว่าทำเป็นดีเจตอนกลางคืนเนี่ยนะ หลังจากคืนนั้นเนี่ยฉันก็ไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไปนะ sociable and open what the hell แค่เจอคืนนั้นคืนเดียวนี่คือเราโซเชียลติดลบเลยอะเครดิตติดลบเลย <laughs> social credit ติดลบก่อนนะ มันเนี่ยก็เกิดขึ้นหลังจากเอ่อพอดแคสต์พอดแคสต์อะไรวะ what the fuck นี่กูแปลเองหรือว่ากูไม่เข้าใจเองวะเกมลื่นเหมือนกันนะเนี่ย เอาทำเป็นเล่นไปเกมมันลื่นนะเว้ย The night podcast is over โอเค podcast กลางคืนเนี่ยจบลงแล้วนะ Time to put on a ซี ดี with some great music for the list โอเค อ๋อ คือเราทำเป็นบอทพอดแคสต์เหรอ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราต้องเปิดเพลงให้ให้คนฟังเนี่ยได้ฟังเพื่อผ่อนคลายนะ แล้วจะเปิดยังไงวะ How did I open the music นี่เหรอให้หยิบอันนี้มา อ๋อ นี่ไง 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 ขออนุญาตเปิดเพลงให้คนดูฟัง เราต้อง อ๋อ นี่ไงอู้อู้อู้เป่าเออ พูดได้ไหมอู้อู้อู้อ้าวอันนี้คือเราเปิดเพลงแล้วเหรอหิวก็กินแค่นั้นแหละ หิวหิวก็กิน แล้วเราจะกินยังไงอะไหนเราลองเดิน โอ้นี่คือห้องน้ำโอเค เกมมันภาพลื่นดีเว้ย ถ้าเราหิวแปลว่าเราก็ต้องสั่งของมากินใช่ไหมโอ้ด้านล่างเนี่ยพวกแบบของเยอะเลยนะเนี่ย เราหยิบอะไรไปได้บ้างวะเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย มีกาแฟใครไม่รู้ด้วยอ่ะ เฮ้ย มีคนแบบ มึงโดดงานเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ Damn how could I forget that I close อ๋อ เอาหากุญแจไม่เจอ อ๋อ เมื่อกี้มันจะไปหาอะไรกินนะคุณผู้ชม แล้วมีคนโทรมาพอดี โอเค สวัสดีครับอ้าวอ้าวอ้าวอ๋อ แล้วมึงโทรมาทำไม โอ้นี่ เราได้กุญแจมาแล้วเมื่อกี้ เราจะออกไปหาอะไรกินหน่อยคุณผู้ชม เราไม่ปิดไอ้นี่เหรอ ไม่ปิดสถานีวิทยุของเราเหรอฮะมันโทรมาอีกแล้ว โอ้ โทรมาอีกแล้ว เฮ้ย เอากด โอ้ยกวนตีน พอกูมาตรงนี้ไอ้กูไม่สนแล้ว เปิดเลยโอ้ยเหี้ยนะ โอ้ยฉันรอมันสามชั่วโมงแล้วนะ มึงเอาของมาส่งให้กูเหรอเออแปลกเว้ยไม่มีใครบอกเลยว่าจะมีคนมาส่งของอ่ะฉันควรไปฉันควรไอชุดรีบิทคืออ๋อฉันต้องเอามันไปวางสักที่หนึ่งในในออฟฟิศนะ แล้วมันคืออะไรเนี่ยคือมันมาส่งของอะไรป่านนี้วะแล้วใครมันโทรมาอีกแล้ววะ เออแล้วเราจะเอาไปวางที่ไหนนะวางบนนี้แล้วกันวางได้ไหมไม่ได้ อ๋อ โทรมาอีกแล้ว อืมเอา พวกโรคจิตฮะ ปล่อยมันไปอ๋อนี่ไงไอ้เหี้ยวางตรงนี้ได้ไหมอ๋อมันมีให้เปิดกับปิดเอ่อเปิดแล้วกันกูเป็นคนขี้สงสัยอะไรวะเนี่ย อะไรวะนะ มันคืออะไรอ่ะแล้วต้องโทรหาบอสต้องเรียกบอสอันนี้คือมีมีข้อความ do not let the melody stop เราไม่ควรไปยุ่งกับมันมันเนี่ยเพราะว่าถ้าเราเปิดมันปุ๊บเราตายแน่เลยเราต้องโทรหาบอสใช่ไหมเนี่ย
ว่าไงเด็กใหม่กลางคืนเป็นไงบ้างทุกอย่างโอเคไหม
เออผมแค่อยากจะบอกว่าเออมีคนมาส่งของครับอันนี้นี่เราคุยกับบอสไงเราต้องสุภาพหน่อย
เดี๋ยวส่งของอะไร
อ๋อมันก็แค่เป็น cardboard เครื่องเล่นแผ่นเสียงอะไรไม่รู้เก่าๆนะ
โอ้ไม่ไม่ไม่เอาอีกแล้วเหรอ
อยู่ตรงอะไรอะไรเอออะไร
กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้
ห้ามเตะกล่องนั้นไม่ว่ามันยังไงก็ตามใจะเย็นดิหัวหน้าคุณล้อเล่นผมไหมเนี่ย
อย่าโทรมาหาฉันอีกกลับบ้านไปได้เร็ว
อ้าว โอ้โห เฮ้ยเอ้ยโอเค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  โอเคโอเคกูกลับก็ได้อะ กลับก็ได้โอ้โหแล้วมึงล็อกกี่ชั้นวะเนี่ย สามชั้น พ่อมึงฉันจำได้ว่าหัวหน้าเนี่ยก็บอกว่าลืมกุญแจไว้ที่เออโซฟาโอเค โซฟา เออ อ้าวแล้วมันเล่นเองแล้วไง ชิปหายแล้วอืมเล่นเองกูเล่นเลยเอาดิโอ้นี่ไงกุญแจ ไปละ กูไปละ โอ้โห janitor เอากุญแจไปซ่อนไว้ที่ห้องน้ำสักที่ในห้องน้ำโอ้โหตายแล้วมึงจะล็อกสามอันทำบ้าอะไรวะโอ้โหนั่นดิทำไมมัน เออบันไดนี้ทำไมมันปีนยากจังวะ เดี๋ยวกูกูระแวงว่ะ <laughs> ผมระแวงว่ะคุณผู้ชม อ๋อนี่ไงกุญแจมึงเอามาซ่อนทำบ้าอะไรในนี้เนี่ยเอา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 หลับเอา เออ โอ้โหคือแบบพอกล่องนี้คือมันทำให้เราจะหลับได้ด้วยเหรอวะ แม่งคงไม่มีอะไรโผล่มาใช่ไหม โอเคจิมมี่ work on the first floor แค่เจอกล่องอันนี้กล่องเดียวนี่คือแบบว่าทุกอย่างนี่ชิบหายหมดเลยคุณผู้ชม คือเราจะเอาเราเราเราจะเอา good ending ให้ได้เลยนะคุณผู้ชมโอเคตอนนี้หิวมากแล้วก็เราจะลงไปด้านล่างเราจะลงไปด้านล่างใช่ไหมอ่าเราจะลงไปด้านล่างแล้วก็เดี๋ยว เออเราต้องไปเอากุญแจมา อือหือมีคนโทรมาด้วยใครโทรมาก็ไม่รู้ รับปุ๊บมันก็ไม่มีใครโอเคแล้วก็เราจะหยิบกุญแจมาตรงนี้อืมปึ๊บ อยากรู้ด้วย good ending จะเป็นยังไง มึงอีกแล้วเออ มึงนี่เองที่เป็นคนโทรมา บอกว่ารอที่นี่มาสามชั่วโมงแล้วโอ้โหมึงรออะไรเนี่ยคือยังไงเราก็ต้อง เราก็ต้องเปิดกล่องนี้อยู่ดีใช่ไหม อืม อืมแล้วมีคนมาแบบ เนี่ยมันมันบอกว่า leave the box alone ไม่ได้เว้ยคุณผู้ชมมันก็ต้องเปิดกล่องอย่างเดียวแหละคุยกับบอส โอเค คุยกับบอส บอสให้ออกด้านนอกได้แล้ว บอสให้ออกด้านโอ้โหโอ้โหเหี้ยแล้วตรงนี้นี่กูโดนสามรอบแล้วกูแม่งก็ไม่จำเนาะไอ้เหี้ย โอ้ย <laughs> แล้วกูไม่จำเนาะ เอ้ย เอาซวยแล้ว โอเค ไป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  ต้องรีบไปนะเราเราต้องรีบไปโอเคแล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่ในห้องน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปกดไอ้นั่นก่อนกดไอ้ jukebox ไอ้กล่องเพลงเล็กๆอ่า ไอ้กล่องเพลงนี่แหละเป็นตัวทำเราซวยเลยเว้ยคุณผู้ชม แต่ถ้าถ้ามันถ้ามันปิดขึ้นมาคือทุกอย่างจบอะคือเราต้องแข่งกับเวลาเว้ย เออ แต่คือผมเซ็งตัวเองอยู่ดีนะว่า ตัวเอง <laughs> นี่ไงกุญแจ หยิบมา ปิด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 โอเคโอเคโอเคไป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 จะปิดจะปิดแล้วก็จะปิด ไปแล้วกูไปแล้วเย้ เย้คือแบบเกมมันไม่ได้ มึงให้กูเล่นแม่งไม่ตรงไม่ตรงกับไอ้นี่เลยว่ะเฮ้ยไม่ตรงกับตามชื่อเกมมึงเลยอะ Late Night ดี เจ อ๋อ ดี เจ Podcast โอเคกูเข้าใจแล้วโอเคคุณผู้ชมก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะหวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะก็ถือว่าเป็นโบนัสไปเลยก็เอาเป็นสองฉากจบไปเลยนะโอเคครับคุณผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของคุณนะไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ